สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ดูน้องแหม่มทำกับข้าว เฮ็ดหยังแหม่ม
จี่หนังเค็ม หนังเค็มอีเบะอยาก
บ่ พี่เบ้อยากบ่
ยายอยากหนังเค็มเพิ่นซื้อมาใหม่
อ๋อ อ๋อ
ลองจีอยู่เพิ่นว่า
เพิ่นอยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใดบ่
แม่น เพิ่นซื้อมาใหม่บ่ได้จีซิมเบิ่ง
อืม อืม
อู้น่ากินเนาะ
จีหนังเค็มพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ
จีตอนเดียว
จีคักจีแน่แหม่มบ่แม่นดำเบิดแล้วบ่มันใหม่แล้ว
อ๋อก็จังซี่ตัวเนาะจังถูก
บ่
อืม
ตอนเดียวนั่นนะจีให้อีเบน่ะ
แม่น
โอ้ย
ซิมเนาะก็ซิมคนละหน่อยละหน่อย
โอ้ จีหนังเค็มชิมมาซั่นว่ามันสิเค็มหรือมันสิ นัวรสชาติจั่งใดจั่งใดตอนเดียว
ไฟแดงๆลงบาด สิทุบไป ให้มันขนมันใหม่เบิดเท่ากับทุบเลย
อืม
ไม่พอกับทุบ
เดี๋ยวมาดูกับข้าวเย็นนะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้ก็แกงปู แกงปู 3-4 ตัวนะคะ ฝีมือป้าอร ลูกโดดเยอะแยะเลย จี๊ดจ๊าดน่าดู อันนี้ก็แจ่ว แจ่วปลาทูใส่มะเขือ เนียนมะเขือพ่อแม่พี่น้อง เมนูมื้อนี้ แกงปูอันนี้ใส่ต้นหอม ใส่ใบแมงลัก อันนี้แกงบอนนะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ แกงบอน อันเมื่อคืนแหละพ่อแม่พี่น้องที่ป้าอรแกง ใส่ตู้เย็นไว้แล้วเอามาอุ่นใหม่พ่อแม่พี่น้องเอามาอุ่นใหม่ เดี๋ยวมาดูน้องแหม่มทุบหนังเค็ม เอาทุบอีกเนี่ยแหม่ม ให้ FC เพิ่นเบิ่งเนี่ยพุ่นนะโอ้ยแนวทุบก็ได้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาโลด สากกระเบือล้างแค้น <laughs> ทุบมันแตกๆล่ะ มันจังสิได้ มันจังสินิ่ม
ให้สีดำมันออก ฮ้อน
เนาะพุ่นนะ อันดำๆบัดละเจ้าเอามีดนะขูดๆออก
โอ้โหเบิดละ
สากกระเบือล้างแค้นเลย
พอ
เรียบร้อยล่ะ
อืม ตำกุ้ง แกะสดอันนี้ของหวาน
มาเด้อบัดนี้ทุกคนเลยมากินข้าวน้ำยาผ้า
เปลือก
เป็นไดเบะหนังเค็ม พอดีบ่
แซ่บอยู่
บ่
อยู่แล้ว10 บาท
บ่ มัดหนึงกันบ่
ข่อยยำเมื่อกี้มันถือแขวที่ข่อยรักษารากฟันมาเสียวเวือกอยู่
อืม อืม
หนังเข้มหนังควาย
อืม หนังเค็มหนังคุ้ย ฟังรถคุณ FC เอ้ยยาผ้าเขียวหนังเข้มหนังคุ้ย
กินมังกร
แซ่บหลาย
หากินยากเด้เออ อัน มื้อนั้นเบิ่งคลิปป้าแตนนี่แหละเพิ่นกินอันหนังนี่แหละกับข้าวเพิ่นว่า บ่เปลืองกับเพิ่นว่ากินข้าวกับหนังเค็ม กัดใส่เท่าน้อยๆหนังเค็ม
นัวอยู่บ่ยาย
เอาข้าวใส่หลายๆว่าซั่น
นี่ของบอกนั่นคักปานใดหยา
ป้าแตน กินเป็นตาแซ่บเด้ป้าแตนน่ะ
แซ่บเนาะ
แม่มซิมมึงดูน่ะ แกงอันปูนั่น
สดแล้ว
ชดแล้วบ่
น้ำมันไหลพวก
จางบ่หรือว่าจั่งใด น้ำปูน้ำปูปูสามตัวสี่ตัว
แซ่บอยู่
สดเด้เบะ น้ำปูแกงปูแกงน้ำปู กรองเอาน้ำมันแล้วก็แกงใส่ต้นหอม
แซ่บเบิดน่ะ
อืม
ไปตรงนี้แหละ
สดเบิ่งดู ปูสามสี่ตัว เอามาตำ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 กรองเอาน้ำแล้วก็แกงใส่ต้นหอม
ที่ได้สอนเนี่ย
เด้
นี่ยังแบบอันนี้
ของหวาน
อืม
สดรสเดี๋ยวจะเอาไปสดน้ำหลัง
อืม
โอ้ยได้กินตอนบอนแล้ว
อืม
โอ้ยไปสอนมันยังเมื่อย แล้วก็แก่เลาะหวย
อืม
ว่าสิบ่ได้ต้ม <laughs> อยู่สวนไข่มัน
เออ
บ้านนี้บ่ยากบ้านนี้ยาก
อีหยังบอนบ่
บอนบ่แม่
สงสัย
สวนยางเขาแล้วหมองเขาไปกรีดยาง
อืม เป็นปลาเลยบ่แม่
มันยังเมื่อย
เออ เอาแล้วเราอยู่นี่เด้บ่ขึ้นบ่ที่ข่อยมาเสียบไว้
เขาก็ขึ้นนั่นเลย
อยู่อันนี่นะ อยู่คอกหมูนี่นะ
จะมีหยัง
เอา ข่อยคือจังเอามาอันนั้นอยู่มาดำใส่อยู่
มันง่อยอะเนาะมันมีน้ำ
ฮะ
โอ้ยแห้งเดิงๆอยู่มันตายแล้ว
อ๋อมันบ่มีน้ำเนาะข่อยเอามาเสียบไว้ตั้งว่าเก้าต้นพุ่นน่ะ เอามาจากอัน ของป้าอันแก้วกับของลุงค่ำ
มันบ่มีน้ำมันถ้าสิได้กินยาม
โอ้ยสิแม่นละซั่นน่ะ บอนหวาน
เออ
อืม
มันปลูกง่ายแหละ
อืมอืมอืม
ก็ต้องปลูกไว้ในห้องนั่นแต่เนาะที่มีน้ำเนาะ
ไอ้บัวแห้งแล้วไปหอมไม่ใช่รถแบบ
อันไหน
บอลเนี่ย ลูกมันกินเลย
อืม
บัว
มันกินง่ายไง
มันกินง่ายมันอ่อนแขวดีแม่ เห็นเขาแม่อุ้ยสมพรแล้วเพิ่นมักแกงอันนี้แกงบอนหวานนี่ เขาเจ้าเอามาแล้วเขาเจ้าก็เอามานึ่งนะแม่ นึ่งแล้วก็ ใส่ตู้ไว้ใส่ตู้เย็นไว้ยามเพิ่นอยากเพิ่นก็มาแกงโอ้ยเพิ่นว่าคักเพิ่นว่า
เอาบ่กินบ่ป้าออน
กินอยู่
กินเบิดก่อนนะ
เออเอาเลย
พักอีหยังเนี่ย
ใบยอดบักพริกแม่
น้ำบักพริกเนี่ยบ่เอา
ลวก
โอ้ยประเด็กมันคนกิน
โอ้ยอีแม่ข่อยนี่แหละเป็นคนเด็ดเดี๋ยวมันก็แตกถ้าเบิ่งเจ้าสิสะออนภูมิบักพริกข่อย ถ้ามันสูงขึ้นมามันสิเป็นยาวโคโลดอยู่แม่โกบักพริกนั่น เออมันสิเฮ็ดเรื่อยๆอยู่บัดนี้ข่อยก็เลยเบิ่งในคลิป YouTube เขาบอกว่าให้เด็ดยอดมันบัดนี้มันก็จะขึ้นเป็นพุ่มเลยบัดนี้ ยอดมันก็สิแตกออกหลายยอดจังซี่นะแม่ แกงอ่อมใส่หนูก็สิคักเด้แม่เอ้ย ยอดบักพริก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ป้าออนลิ้นมาหลายเติบอยู่ ลวกบ่ทันได้เบิดอยู่ ว่าเอาไว้ถ้าใส่แกงอ่อมนำ ย่าภาบอกว่าห้ามไป
หามไปได้เลย
เด็ดเด้อว่าซั่นหม่องย่าภาปลูกว่าซั่น
แต่บ่ต้องล้างของกันไงไปทางไผมัน
<coughs> บ่เดียวดอกออกมาไปเด็ดมัน
อยู่ทางนี้น่ะออกแล้วแม่
เดี๋ยวเอาซอสใหม่ๆให้นี่
แม่อยู่ทางนี้น่ะออกแล้วทั้งหัวตะไคร้ ทั้งหัวตะไคร้ทั้งอัน
มันแม่นเด็ดบ่อะ
ฮะอันนั้นบ่ได้เด็ดบ่ได้เด็ดเด็ดหม่องของข่อยช้ำพี่เออ
มันไม่ได้เด็ดบ่
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
อันนี้เอาไว้สดของหวาน